แรกของเราในวันนี้เกือบลืมไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่เราไม่ลืมค่ะหลายเดือนก่อนค่ะรายการร้องทุกข์ลงป้ายนี้ของเราได้นำเสนอเรื่องราวของกองทุนชำนาญเพื่อเพื่อนมนุษย์นะคะเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นนะคะแล้วก็บอกชาวบ้านว่าเนี่ยสมัครสมาชิกกันจำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนเท่าไหร่อย่างไรแต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เสียหายจากการไปสมัครสมาชิกแล้วเจ้าของกองทุนก็ยังแอบอ้างตัวเองว่ารู้จักมักจีกับกษัตริย์ดูไบเป็นเพื่อนกับกษัตริย์ลาวด้วยเนี่ยนะคะก็ยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยในหมู่บรรดาชาวบ้านที่ได้ยินได้ฟังกันล่าสุดนะคะตำรวจได้จับกุมนายชำนาญทองมีผู้ก่อตั้งกองทุนแห่งนี้ตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาที่สนามบินดอนเมืองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่สำนักงานกองทุนชำนาญเพื่อชีวิตเพื่อนมนุษย์นะคะเป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นตั้งอยู่ที่เลขที่ 324/76 ภายในหมู่บ้านสิริพร 3 ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ นำโดยท่านผู้กำกับนะคะพันตำรวจเอกนพดลเพชรสุดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นก็นำหมายค้นจากศาลจังหวัดขอนแก่นที่คควาย 683/2558 ลงวันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2558 ทำการตรวจค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมหลังทำการจับกุมนายชำนาญทองมีอายุ 54 ปีผู้ก่อตั้งกองทุนเนี่ยค่ะ ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นนะคะเดินทางไปจับกุมที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเมื่อตี 2ที่ผ่านมาแล้วก็ควบคุมตัวไว้ที่ห้องควบคุมสภ.เมืองขอนแก่นผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะคะเข้าไปทำข่าวเรื่องนี้ก็ไปที่หน้าสำนักงานนะปรากฏว่ามีสมาชิกกองทุนประมาณสัก 30 คนเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือกันมาบันทึกภาพถ่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็สื่อมวลชนเก็บภาพเอาไว้จนเกือบจะมีปากเสียงกันอยู่หลายครั้งเลยนะคะกันไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปนะคะต้องใช้เวลาพูดคุยกันประมาณสัก 30 นาทีค่ะจึงจะสามารถเข้าไปตรวจค้นภายในสำนักงานได้แต่ก็ยังไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพนะคะก็มีเพียงตัวแทนกองทุน 5 คนแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ 5 นายเข้าไปด้านในพร้อมกับทนายความของกองทุนเป็นผู้นำพาเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นค่ะ โดยทางสมาชิกกองทุนส่วนหนึ่งก็อ้างว่ากลัวว่าเอกสารหลักฐานต่างๆของสมาชิกเนี่ยจะสูญหายนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาในการตรวจค้นประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะก่อนจะเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องไปประกอบในสำนวนคดี โดยพันตำรวจเอกนพดลเพชรสุดนะคะผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นเนี่ยก็บอกว่ามีประชาชนจำนวนมากค่ะเข้ามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าถูกนายชำนาญเนี่ยแอบอ้างเป็นเชื้อกษัตริย์ลาวภรรยาสนิทสนมกับกษัตริย์ดูไบแล้วก็โอ้อวดว่าเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกจะมาสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละแล้วก็ตั้งกองทุนนี้นะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านมีการเรียกเก็บเงินเดือนละประมาณ200 บาทแล้วก็จะนำไปปลดหนี้ให้ภายใน 5 ปี พอเสียเงินสมัครเป็นสมาชิกอะค่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่นายชำนาญพูดไว้นะคะ ทางผู้เสียหายก็เลยร้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สืบสวนจับกุมนะคะซึ่งเมื่อพนักงานสอบสวนรับแจ้งความก็ประสานชุดสืบสวนลงพื้นที่หลายต่อหลายครั้งละค่ะ ในกรณีที่จับกุมมาแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องมีการสอบสวนผู้ต้องหาตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปแล้วก็ตรวจค้นที่ทำการกองทุนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มนะคะ ส่วนการประกันตัวนั้นหลังการสอบสวนผู้ต้องหาก็สามารถประกันตัวได้ละค่ะแต่สิ่งที่อยากจะบอกเนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าตำรวจไม่ได้กลั่นแกล้งให้กองทุนนี้เกิดความเสียหายผิดถูกก็ว่ากันไปในศาลนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำตามหน้าที่ค่ะ